ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ณ ขณะนี้ภารกิจ ของผู้พูดเองก็มีการสวดมนต์ มีการเจริญกุศลเสร็จเรียบร้อยก็เลยระลึกนึกถึงภารกิจ ต่างๆกระทั่งหน้าที่ทางโลกแล้วก็การพัฒนา ในพระธรรมคำสอนซึ่งกันและกันณ โอกาสนี้ ก็เลยต้องพูดจากันนะครับว่าการที่ คำว่าพูดจากันก่อนที่เราจะทำอะไรนั้น จริงๆแล้วก็ทุกสาเหตุทุกเรื่องราวที่เราดำเนินชีวิต ในกระแสชาวโลกต้องพูดคุยกันนะครับ ถ้าเราได้พูดคุยกันเป็นเบื้องต้นนะครับแล้วก็ มีเหตุมีผลที่จะต้องนำเสนอให้สอดคล้อง กับชีวิตที่เราควรจะดำเนินร่วมกันต่อไป ทุกๆเรื่องราวปรับทุกข์ปรับสุข นะปรับสารพัดเรื่องราวที่การดำเนินชีวิต ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็สู่บั้นปลายชีวิต ทีนี้มนุษย์เราที่เราไม่เคยยอมทบทวน ซึ่งกันและกันก็เรื่องภารกิจ ต่างๆที่เราต้องกระทำหน้าที่ ทุกเรื่องราวนะฮะเรื่องอาหารการบริโภคเรื่องหลับนอน นะเรื่องพักผ่อนเรื่องการทำหน้าที่ การงานต่างๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราปลูกฝังกันอันยิ่งใหญ่นั้น ก็เรื่องราวของความรู้สึกสำนึกในหน้าที่ของแต่ละบุคคล นะจะเห็นว่าการที่ แต่ละบุคคลนั้นได้ดำเนินหน้าที่ จะเห็นว่ามีสิ่งที่เรารู้สึกเบาๆนะครับ และในบางครั้งจะเห็นว่าเกิดความรู้สึก ฉับพลันทันด่วนก็เกิดขึ้น กับสิ่งที่เราต้องเกี่ยวข้องโดยไม่มีเจตนา เห็นไหมจะเห็นเบาๆนะครับ แม้กระทั่งการ จะเคลื่อนไหวการขับรถขับเรือ นะครับการจะพูดจากันก็ตาม ในสิ่งที่เราได้เกี่ยวข้องเราก็จะเห็นว่าอาจจะเกิดแรง กระทบกระทั่งกันด้วยเหตุความเข้าใจไม่ตรงกัน ก็เป็นเหตุหนึ่งก็ทำให้ สังคมนั้นเข้าใจผิดกันได้นะครับ ทีนี้ส่วนของโลกแต่ถ้าจะพูดส่วนของการ เรียกศึกษาพระธรรมคำสอน ในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแต่ละพระองค์ก็ตาม จะเห็นว่า เราต้องทำความเข้าใจเบาๆนะครับตามที่ ประสบการณ์แต่ละบุคคลนะครับได้ศึกษากันเนี่ยนะครับ ทั้งภาควิชาการและทั้ง ผู้ที่ฝึกฝนอบรมตัวเอง และก็ส่วนที่เราได้ยินได้ฟังแต่อดีตมานะครับ สำหรับผู้พูดเองได้มองดูว่าการเวลาแล้วก็เราได้ยินได้ฟังแล้วก็น้อมหาตัวเราเอง ก็ทำให้เราเทียบเคียงพฤติกรรมต่างๆของตัวเราแล้วก็ของสิ่งที่เป็นสังคมรอบข้าง เหล่านี้ทำให้ผู้พูดเองก็มองว่าการเจริญด้วย สมาธิหรือตัวพิจารณาธรรมนั้น ควบคู่กับสิ่งที่เรากระทำภารกิจตามความเป็นจริง จะเห็นว่าเหล่านั้น เราไม่ได้ท่องบนกันเฉยๆนะครับ การที่เรานอบน้อมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้น ก็หมายถึงเราตั้งจิตสมาธิของเรา เราจะเคารพพระคุณนะของท่าน ในเรื่องของสาระที่ท่านเสียสละ ตรัสรู้พระธรรม เอามาให้พวกเราได้ยินได้ฟังกันนั่นเองนะครับ จึงได้มีการนอบน้อม เมื่อเรานอบน้อมเหล่านี้ก็ทำให้เราลดทิฏฐิ ของตัวเราเองด้วยนะครับ นอบน้อมพระพุทธเจ้าพระธรรมและก็พระสงฆ์ เป็นเบื้องต้นนะครับทุกครั้งทุกคราวเมื่อเรา จะเรียนรู้ตัวเราเองก็จำเป็น เนื่องจากเมื่อการที่เรานอบน้อมนั้น ก็ทำให้เราเข้าหาตัวเราเองด้วยนะครับ ก็ทำให้จิตใจของเรานั้นมีความตั้งมั่น ในการที่จะต้องใช้ชีวิตของเราใช่ไหมครับ การที่เขาเรียกว่า ต้องพูดจากันก่อนทำเนี่ยก็หมายถึงตัวเราเอง ก็พูดกับตัวเราเองด้วยนะครับ แต่ถ้าหากว่า บางท่านอาจจะไม่คุ้นกับคำอธิบายแบบนี้ แต่เนื่องจากผู้พูดเองจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าการที่เรา คุยกับตัวเราเองนั้น เราคุยยังไงนะครับ การที่มี เนื้อหาจะถามตอบตัวเราเองนั้น ไม่ใช่หมายความว่าเราจะใช้วาจา ถามตัวเองออกมาอย่างนั้นนะครับ แต่เราจะใช้ความรู้สึกของเรานะฮะ ถามพฤติกรรมตัวเองนะครับการที่ เรานั้นนอบน้อมแล้วและเรารู้สึกอย่างไร กับการที่เราได้กระทำไปนะครับ มีเจตนาแล้วตั้งใจดีแล้วผลทางใจเปลี่ยนแปลง หรือไม่ก็มีคำถามคำตอบเป็นในๆ ถึงที่เราเห็นว่าผลของการที่ เราน้อมหาตัวเองอย่างนี้ ก็จะทำให้เกิดเขาเรียกว่าการมีสตินะฮะ จากประสบการณ์นะตรงๆนี่นะครับ เราก็น้อมไปโดยที่ผู้พูดเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า จะต้องเกิดตัวสติสัมปชัญญะขึ้น นะครับ คำว่าสติสัมปชัญญะที่เกิดขึ้น ก็เหตุจากการน้อมนั่นเองนะครับ น้อมไปเรื่อยน้อมหากายหาจิตใจหาการที่กระทบกระทั่ง แล้วผลอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่าคำว่าสติสัมปชัญญะเนี่ยเราไม่ต้อง เขาเรียกคอยประคองคอยตั้งนะครับ ถ้าเราฝึกไว้อย่างนี้นั่นหมายถึงเรา มีความพร้อมทุกขณะทุกเวลาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผู้พูดเองเนี่ยก็ทำความเข้าใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมจิตใจของเรา ก็ดีหรือสิ่งที่ ผู้ฝึกทั้งหลายก็ดีเนี่ยนะครับ ก็มีภาวะของการที่พัฒนา ทางจิตทางใจนะครับ ก็การที่เรากระทำอย่างนี้ ก็เป็นวิธีการทางหนึ่งนะครับของตัวผู้พูดเองที่ได้ฝึก อบรมตัวเราเองมาเนี่ยนะครับ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตอนที่เราวัยเยาว์เนี่ยวัยกลางๆขึ้นมาวัยกลางๆเนี่ยแล้วก็สู่ สู่การใช้ชีวิตนั้น เราก็เห็นนะครับเห็นความผิดพลาดเหมือนกันนะครับของตัวเราเอง บางทีเนี่ยจะเห็นว่า จิตใจเนี่ยมันก็อยากมีอยากเป็นอยากได้อยากมีความสุขเนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้เองนะครับมันต้องค่อยๆติดตามแล้วก็พิจารณานะครับ พอเราพิจารณาเนี่ยนะอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยจะพิจารณาใกล้ๆนะครับไม่ได้หมายถึง หยิบยกเรื่องความไม่เที่ยงในตัวเราจนถึงที่สุดของการดับนะครับ แต่เราจะค่อยๆดูนะฮะค่อยๆดูติดตามตามความเป็นจริงที่เราเป็นนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นความเสื่อมเนี่ยในร่างกายเราเราก็เห็น นะผิวหนังก็ดีเส้นผมก็ดีตาหูฟัน โครงสร้างต่างๆเหล่านี้เราเห็นตามความเป็นจริงอยู่แล้วนะครับ แต่ที่เราเห็นอย่างนี้เราต้องมีการน้อมด้วยนะครับ น้อมดูการเคลื่อนไหวของเรานะครับ อาจจะสิ่งที่เป็นภายนอกก็ดีนะครับที่เรายกแขน ยกขา อาบน้ำแต่งตัวรับประทาน อาหารแล้วก็พูดจากัน อันนี้เป็นสิ่งที่เราทำการเคลื่อนไหวสู่ภายนอก และเราก็น้อมไปถามความรู้สึกของเรานะครับ ว่าเราเคลื่อนไปแล้วกระทบกระทั่งสิ่งหนึ่งสิ่งใด แล้วเรามีสภาวะเกิดขึ้นมากน้อย หรือไม่หรือไม่เกิดหรือเกิดอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นแนวทางนะอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นว่า เมื่อ <coughs> สติเนี่ยนะครับ <coughs> สติที่เกิดเนี่ยนะครับมันมี สภาวะ นะครับที่เรารับรู้เนี่ยก็รับรู้เรื่อง กำลังใจของตัวเองที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็เห็นการที่ ไม่เที่ยงในจิตในใจที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นพวกเราเนี่ยนะฮะ พยายามถามหาเหตุผลของตัวเองภายในนะครับ ฉะนั้นจะเห็นว่า จากประสบการณ์เนี่ยนะผู้พูดเองก็เคย ลองดูนะฮะว่าเราใช้ความคิดเนี่ยนะครับ เมื่อเราใช้ความคิดเนี่ยหมกมุ่นกับความนึกคิด จะเห็นสิ่งที่เป็นผลต่อร่างกายของเรานั้นก็คือการ ไม่หลับไม่นอน แล้วก็วกวนวนเวียนกับเรื่องความคิดอย่างนี้นะครับ แต่ด้วยเหตุ ในสิ่งที่ผู้พูดเองได้ฝึก การดูใจนี่นะครับดูกายดูใจ ของตัวเองเนี่ยนะครับจะเห็นว่าก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนความบีบคั้นด้านความคิด ไปสู่รู้จักความคิดและรู้จักสิ่งที่เกิดในใจ เห็นไหม มันก็แปลกนะครับพอเราไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ แล้วก็เป็นความคิดทุกอย่างดับลงนะครับ มันก็แปลกนี่คือตัวสติที่ติดตามไปพบเจอนะครับ ก็ทำให้การปรุงแต่งนั้นเปลี่ยนแปลงหรือดับไปเหมือนกัน แต่ด้วยความ สัมผัสตามความเป็นจริงกำลังใจหรือจิต ที่รับมาเป็นภาวะแรกๆเนี่ยนะครับ เราจะเห็นตอนที่ อดีตเก่าๆที่เคย คุ้นเคยกันจะเห็นได้ทำไม สิ่งที่สะดุ้งสะเทือนในจิตในใจ ของเราที่ทำไมเกิด นะภายในสะดุ้งสะเทือนมันเกิดขึ้นนะครับ ก็ตอนสมัยนั้นเนี่ยเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าไอ้เรื่องนี้เรียก ว่าเรายังยึดมั่นถือมั่นทำให้จิตใจ ของเรานั้นสะดุ้งสะเทือน นะเป็นเหตุผลนะครับเป็นสิ่งที่เราพบเจอกันนะครับ นั้นจะจำเป็นมากนะที่เราจะต้อง เขาเรียกมานั่งคุยกันหรือพูดจากันแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ว่าเหมาะสมกับตัวเราหรือไม่นะครับ ที่เราจะมาใช้ ในพระธรรมคำสอนเนี่ย เราจะเอาภาควิชาการ เข้ามาครองใจ หรือจะเอาภาคกระทำเข้ามาครองใจ นะครับ แต่ผู้พูดเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ ศึกษา ด้าน เขาเรียก ในวิชาการมากนัก แต่ได้ยินได้ฟังมาหลายสิบปีเหมือนกันนะครับ การที่เราจะพัฒนาใจทีแรกก็ไม่เข้าใจนะครับพยายาม ที่จะภาวนานะครับทำความสงบอย่างนี้นะครับ ทำความสงบไปเนี่ยแต่สิ่งที่ยังค้างค้างของตัวเรา มันก็เกิดขึ้นอยู่นะครับ ยังมีค้างค้าง ไม่สลัดไม่บำบัดทิ้งไม่หมดนะครับ แต่จะเห็นว่าเมื่อเราเรียนรู้ จิตใจที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ส่งไปสู่การปรุงแต่งนั้น เราก็จะติดตามค่อยๆสังเกตติดตามดูอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ได้ผลเนี่ยก็คือความไม่เศร้าหมองนะครับ ขนาดไม่ไม่ได้อะไรต่อมีอะไรถ้าจิตใจของเราเนี่ย ไม่บีบคั้นเศร้าหมองเสร็จแล้วเนี่ยการปรุงแต่งต่างๆเนี่ย ก็จะไม่ทำให้เราต้องเกิดการปรุงแต่งด้วยเหมือนกันนะครับ มีหน้าที่อะไรก็พูดไปทำไปนะฮะ แล้วเราก็จะเห็นว่ามันคล่องตัวนะครับ พอเราไม่ต้องบีบคั้นไงก็เลยคล่องตัว นะจะพูดจะจาอะไรรับรู้สิ่งที่จะพูดนะครับ เมื่อรับรู้สิ่งที่จะพูดมันก็สามารถพูดโดยไม่ต้อง เรียกทบทวนยับยั้งนะครับ แต่สังเกตดูเนี่ยตัวสติจะติดตามใกล้ชิด ภาวะที่เราจะต้องมีการพูดมีการกระทำนะครับ แต่ไม่ได้บอกนะครับแต่ว่าเราติดตามเราเห็นอยู่นะครับว่าการที่เราจะใช้ ในเรียกสัจธรรมนั้นเราบังคับบีบคั้นหรือตัดรอนเนี่ยไม่ได้นะครับ ตามหลักเกณฑ์ของภาค บ้านสวนเรือนธรรมเนี่ยจะไม่ตัดรอน จากแรงกระทบทุกๆส่วนนะครับเช่น เราเดินอยู่หรือเราทำภารกิจอยู่เนี่ย สิ่งที่เราจะระลึกในการเคลื่อนไหวทางกายนะครับจะพูดก็ต้องรู้สักรู้จักตาม และจะพูดจาอะไรเราสังเกตจิตว่าหรือความคิดของเราด้วย ว่าเรามีความโลภความโกรธความหลงยึดมั่นถือมั่น คาดหวังอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าเราตรวจสอบเป็นเราจะเห็นการขึ้นการเป็นไป แต่ถ้าหากว่าเรานั้น เบาบางหรือหมดไปเนี่ยเราก็เห็นอีกนะครับ เห็นแต่เรื่องราวของจิตที่มีเมตตาปรารถนาจะให้ สิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องพูดจากันด้วยความ ให้กำลังใจกันนะครับเป็นพรหมวิหารสี่เหมือนกันนะครับ เหล่านี้แหละครับทำให้ ร่างกายก็ไม่บีบคั้นด้วยนะครับ จิตใจก็ไม่เศร้าหมองเนื่องจากว่า ไม่ต้องปรุงแต่งนะครับสู่หน้าที่ ต่างๆของเรานะพุทธบริษัทสี่นี่แหละครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังในวิธีการ ของประสบการณ์ของบ้านสวนเรือนธรรมเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราใช้ชีวิตเรียบๆเนี่ยนะครับเรียบง่ายนะครับ แต่ไม่มักง่ายอย่างเดียวก็คือสิ่งที่เราใช้ ชีวิตอาหารบริโภคนะครับเครื่องนุ่งห่มก็เล็กน้อย เห็นไหม การที่เราจะพูดจากันก็สร้างเสริม แนวทางให้ พุทธบริษัทสี่เนี่ยนะครับมีช่องทาง ของการดำเนินชีวิตนะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวจิตสำนึกของผู้พูดเองเนี่ยเป็นความ ฝันเหมือนกันนะครับปรารถนาจะให้ พุทธบริษัทสี่ มีความเข้าถึง นะครับในพระธรรมการดับทุกข์ทางใจนะครับ และจะเห็นว่าทำไมต้องดับทุกข์ทางใจ ก็ด้วยเหตุนะฮะพระธรรมคำสอนเนี่ยก็มีหัวข้อไว้ เป็นต้นเหตุเป็นหลักเกณฑ์ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นั่นคือหัวใจ ของคำสอนที่เราจะต้อง เอามาสู่การกระทำเนี่ยนะครับและให้เข้าถึง มากน้อยก็ไม่เป็นไร แต่เรานั้นจะปุจฉาซึ่งกันและกันนะครับ การที่เราเข้าถึงนั้นยังไม่ถึงกันละแต่เรารู้จักเสียแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เรา เห็นความสุขที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงซึ่งกันและกันเหมือนกันนะครับ และความเบาสบาย ของจิตใจนะครับอะไรที่เป็นภารกิจ ในหน้าที่ เราก็ทำไป ถ้าหน้าที่ไม่มีเนี่ยเราก็เคลื่อนไหวสู่สิ่งที่เป็นภารกิจประจำก็ได้นะครับ แต่ผู้พูดเองเนี่ยชอบ บูชาพระเนี่ยในบ้านเรือนในสถานที่บ้านสวนเรือนธรรมเนี่ยไม่ได้ ปล่อยปละละเลยครับก็สามารถจัดสามารถทำเมื่อเรามีเวลาเราก็ทำได้นะครับ เราจะไม่ได้ปล่อยปละไปไม่ได้ทำภารกิจ ต่างๆโดยมีความเศร้าหมองนะครับ บางทีจะเห็นว่าเกิดความเพลิดเพลินด้วย เกิดเป็นระเบียบวินัยไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรานั้น ศึกษาพระธรรมคำสอนเนี่ยก็คือเรื่องราวของความทุกข์ทางใจ ที่เรานั้นจะต้องบำบัดให้เบาบางลงไปนะครับ เมื่อเบาบางลงไปแล้วสิ่งที่เป็นผลทางใจอย่างนี้ เราก็จะมีสติกำกับการใช้ชีวิตของเรานะครับ พอเรามีสติเนี่ยในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็สู่บั้นปลายชีวิต แล้วก็ช่วงสุดท้ายของชีวิตเราด้วยนะครับ เราจะต่อเนื่องนะครับสติเนี่ยจะไม่มีการเสื่อมสลายแน่นอน ถ้าเราฝึกทุกวี่ทุกวัน นะแต่สิ่งที่เราจะต้องกระทำคืออย่าตัดรอนนะครับ อย่าบำบัด อย่าบำบัดสิ่งที่เกิดการกระทบกระทั่งกันทั้งหมดทุกส่วนนะครับ ตาหูจมูกลิ้นกายนะครับที่กระทบกระทั่งในสิ่งที่เป็นจริงนั้น อย่าไปตัดรอนนะครับเราจะไปเบี่ยงเบน อย่าไปปกป้อง เขาเรียกกีดกันเพราะฉะนั้น ตามแนวทางของบ้านสวนเรือนธรรมตามประสบการณ์ จะปล่อยนะครับปล่อยให้เข้าไปสู่การกระทบ และเรามีสติเราจะเห็นการกระทบที่เกิดขึ้น แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในใจปรากฏขึ้นอย่างไรบ้างนี่ ตามที่บ้านสวนเรือนธรรมให้แนวทางกันมา หลายปีที่ผ่านมาก็จะพูดจากันแนวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกสำหรับท่านที่ คุ้นเคยกับเรื่องราวการ ภาวนานะครับ แต่ทุกอย่างเนี่ยก็ต้องมีการ ก็เรียกให้เข้าถึงเหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะยืนยันสิ่งที่เราปลดปล่อยความทุกข์ของเราได้ เราจะรู้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับ ถ้าเรายังปกป้องอยู่เนี่ยก็แสดงว่าเรายังไม่สามารถจะเข้าถึง จิตใจของเราได้นะครับ เนื่องจากว่าสิ่งที่เรา เอ่อเขาเรียกปกป้องเนี่ยเขาเรียกตัดตัดเหตุการณ์ต่างๆที่จะเข้าไปสู่แรงกระทบ ถ้าตัดอย่างนี้เราจะได้ยินได้ฟังนะครับกันอยู่เสมอว่า จะต้องไปจัดพื้นที่สงบอยู่ในขอบเขต ไม่สามารถจะได้ยินเสียงต่างๆโทรศัพท์ก็ดี นะครับ หรือเสียงสิ่งที่เคลื่อนไหวต่างๆก็ดีเนี่ยไม่สามารถที่จะทนได้นะครับ แต่ถ้าสำหรับแนวทางเนี่ยนะของพฤติกรรมบ้านสวนเรือนธรรมเนี่ย จะดังจะเบาจะเสียหายจะเกิดขึ้นอย่างไรเนี่ยนะครับ ในเมื่อเราเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ ก็จะไม่สะดุ้งสะเทือนเหมือนกันเท่าที่ดูนะครับ จะเห็นว่าไม่ต้องกีดกันไม่ต้องปกป้อง และไม่ต้องตัดรอนด้วยนะครับ นี่แหละครับเป็นสัจธรรมความเป็นจริงที่เรามาพูดจากัน ว่าสิ่งเหล่านี้ต้องเทียบเคียงตรวจสอบพฤติกรรมนะครับของตัวเราเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยนะฮะเป็นผู้ที่มีโชคและวาสนานะครับ เนื่องจากตามประสบการณ์ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็พูดจา ฝังจิตฝังใจให้ผู้พูดเองได้ผ่าน การเกี่ยวข้องต่างๆมาที่พอสมควรทีเดียวนะครับ แต่นี้ปริศนาธรรมต่างๆ ท่านก็ไม่ได้บอกเรา ทั้งหมดแต่เราพูดเรื่อง เราจะต้องนะปรารถนาซึ่งความพ้นทุกข์อย่างนี้ได้ยินนะครับ ความปราศจากไม่กลับมาเป็นเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยได้ยิน สืบเนื่องมาหลายสิบปีนะครับ แต่สิ่งที่เราได้พบได้เจอเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าใจจิตใจของเราเมื่อพบเมื่อเจอเนี่ยก็เกิดความกล้าหาญนะครับ ไม่รู้สึกว่าต้องหนีการเกิดหรือว่ามีอยู่ไม่ได้หรือใช้ชีวิต คับขันเนี่ยมันทำให้เกิดความเศร้าหมอง เหล่านี้เองก็ไม่สามารถจะไปก่อกวนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา กระทำหรือ พูดจากันก่อนเนี่ยก็มาเรียนรู้แนวทาง ให้เห็นสิ่งที่เป็นทุกข์กับเราเสียก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตามที่เราได้ยินได้ฟังกันอยู่บ่อยๆ จะเห็นว่าความทุกข์ในกระแสโลก คุณนักปฏิบัติก็เอาไปโยงใยเข้าไปด้วยนะครับ ในทุกกระแสโลกเนี่ยมันเป็นภารกิจหน้าที่นะครับที่เราจะต้องกระทำ กันตามเหตุตามกรรมวิบากเท่านั้นเองนะครับ การที่เราต้องดำเนินชีวิตสู่การเล่าเรียน และประกอบอาชีพก็เป็นเรื่องกระแสโลกที่เราจะต้องกระทำ กันทุกรูปทุกนามนะครับ เพราะนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ด้วยเหตุอย่างนี้สิ่งที่เราเห็นสัจธรรม การที่เราจะออก ออกจากวัฏฏะสงสารก็คือเรื่องราวของทุกกระแสโลกก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ไม่ได้หมายถึงทุกข์ที่เราอ้างอิงหรือจะกระทำ ว่าเรานั้นไม่รู้สึกเป็นทุกข์เสียแล้ว ในกระแสโลกเรามีปัจจัยสี่เพียบพร้อมเนี่ยอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เรา จะอ้างเหตุเหล่านี้ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องกระแสโลก แต่เราจะมาถามจิตใจของเรานะครับว่าขณะนี้จิตใจของเรา เดินทางการพัฒนาเนี่ย ละการยึดมั่นถือมั่นถึงไหนแล้วนะครับ เราถามตัวเองนะครับรู้จากสิ่งที่เป็นแรงกระทบ จากสิ่งที่รอบข้างเรานะครับ จะสร้างบุญกุศลเราสร้างทุกอย่างแหละครับแต่สร้างไปแล้วก็ต้องถามจิตถามใจตัวเองนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างกำลังใจ สร้างกุศลแล้วคาดหวังกับกุศลเหล่านี้หรือไม่ นะครับถ้าปลดปล่อยเนี่ยทำไปโดยความบริสุทธิ์แล้วเนี่ยไม่คาดหวังเสียแล้วเห็นไหมไม่ได้แตะต้องคาดหวังเสียแล้วนี่คือถ่ายถอน ทำความดีแล้วก็ไม่ได้ยึดติดในความดีนะครับ แต่การนอบน้อมต้องมีใช่ไหมครับ นั้นพวกเราเนี่ยได้ยินได้ฟัง กันต่างๆนานาอย่างนี้ เราจะเห็นว่า การที่เราติดตามนะครับพูดจากันถามไทย สิ่งที่เราเป็นทุกข์ทางจิตนั้นก็เกิดจากการยึดมั่นถือมั่น ตัวตนก็ให้ทำให้เกิดภพภูมินะครับ เกิดภพเกิดชาติใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า เราที่พบปะพระคุณเจ้าต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสแลกเปลี่ยนนะครับ ปุจฉากันก็มีสองทางที่เราพูดจากัน บ่อยๆนะครับสิ่งที่เราภาวนาเนี่ยก็เป็นทางหนึ่งของท่าน แต่ผู้พูดเองเนี่ยก็ได้ฝึกนะครับเบื้องต้นที่บ้านเรือนธรรมเนี่ย เราก็จะให้ภาวนาสักเล็กน้อยนะครับไม่มาก ภาวนาก็คือกำหนดการหายใจเข้าออกเล็กน้อยไม่มาก จากนั้นไปเนี่ยเราก็ยกตามดูขึ้นมานะครับ ตามรู้จักสิ่งที่เป็นรูปคือร่างกาย ตามรู้จักสิ่งที่เป็นการเกิดขึ้นของใจนะครับ นั่นก็คือตามดูเบาๆนะครับไม่นานนักเราภารกิจ ในการที่เราจะสอนอบรมตัวเองไม่ใช่หมายถึงเราปฏิฆะ ถ้าเราปฏิฆะเนี่ยนะฮะเราต้องรู้สึกเกิดขึ้น เราก็จะต้องพยายามฝืนกระแส ไปสู่ความคุ้นเคยนะครับเรื่องการกระทำของเรานะครับ แน่นอนฮะบางทีเราก็เบื่อไม่อยากจะดึกและไม่อยากสวดมนต์อย่างนี้แหละครับ แต่ผู้พูดเองบอกว่าการที่เราฝืนฝืนใจสักเล็กน้อย จนกระทั่งมันเกิดความคุ้นเคยนะครับแล้วก็จะเข้าสู่การพัฒนาสืบเนื่อง ไปเรื่อยๆนะครับ นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่เราพูดจากันนะครับ ว่าสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยทำให้เราเกิดคุณเกิดประโยชน์ ซึ่งกันและกันบ้างนะครับ จะเห็นว่าการที่เราศึกษาเนี่ย สายปัญญาเนี่ยเขาจะมีการ ซ้อมให้เกิดสติสัมปชัญญะนะครับ การเคลื่อนไหวการพูดจากัน การถามตอบตัวเองนะครับ การสร้างกุศลก็ถามตอบตัวเอง สิ่งที่เกิดปฏิฆะก็ถามตอบตัวเองอย่างนี้แหละครับ นะก็พอสมควรนะครับแก่เวลา ก็น้อมนำนะครับคุณงามความดีของพระรัตนตรัยนะครับ โดยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ คุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิสุภาษีสวัสดีครับ